ฝรั่งเฒ่าเจ้าเล่ห์แกล้งเมียไทยหวังให้ถูกจับ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาครูบาอาจารย์มิตรรักแฟนเพจที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆเมนทุกไลค์ทุกๆกำลังแรงใจให้สายฝอทุกคนให้เมียฝรั่งที่ตกอยู่ในความลำบากทุกๆคนสำหรับกำลังใจเด้อค่ะเด้อค่ะเมียฝรั่งหลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นก็ฝากขอบคุณมา ผ่านยายลินมานะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็คำแนะนำดีๆเมื่อนี้เฮาสิมาแบ่งปันเรื่องผัวฝรั่งเฒ่าเจ้าเล่ห์แกล้งเมียไทยหวังให้ถูกจับเนาะค่ะเนาะค่ะ เล่าสีผ้าชีวิตของเราออกจากขุมนรกขุมนี้ได้จังใดเกิดเหตุหยังขึ้นกับสาวน้อยคนนี้ เอ่อเฮาก็สิมาฟังยาวๆไปค่ะตกบกพร่องแนวใดยายลินก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะเรื่องเล่าทุกเรื่องเล่ามีที่มาที่ไปแล้วก็ยายลินก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเรื่องให้นำออกมาเว้าเป็นวิทยาทานบางเจ้าของเรื่องบางคนก็กำลังต่อสู้คดีความต่างๆอยู่สิ่งที่ยายลินเฮ็ดได้ก็คือกำลังใจที่สิให้หรือรับฟังความทุกข์ของลูกผู้หญิงนำกัน อ่าแล้วก็แนะนำแนวทางดีๆไป ส่วนพี่น้องสายฝอหรือเมียฝรั่งสินำไปใส่หรือบ่สินำไปศึกษาหรือบ่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาดุลพินิจของโตเจ้าเองนะคะยายลินบ่สามารถที่จะยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยว ปัญหาครัวเรือนของใครได้นะคะยายลินรับฟังได้เอออาจจะแนะนำแนวทางดีๆได้ในฐานะที่ยายลินก็เคยมีประสบการณ์ ในด้านนี้มาก่อนก็เท่านั้นเองนะคะดังนั้นแล้วถ้าหนักไปกว่านี้ยายลินบ่สามารถที่สิ ซอยเหลือชีวิตลูกผู้หญิงนำกันได้นะคะพี่น้องคะบุคคลผู้นั้นจะต้อง พึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ค่ะคลิปนี้เป็นหยังจังค่อยใส่หัวข้อฝรั่งเฒ่าเจ้าเล่ห์ค่ะในกรณีที่สาวน้อยท่านนี้ ใส่ชีวิตอยู่กับฝรั่งเฒ่าผู้นี้เนาะค่ะเนาะผู้ที่หวนกลับมาประเทศ บ้านเกิดเจ้าของกลับมาข่มเหง ทำลายจิตใจของนางนี่เป็นหยังนางจังค่อยออกไปสู่ชีวิตข้างนอกยังบ่ได้ เป็นหยังหลายๆคอมเมนต์บอกว่าเป็นหยังคือบ่หางานเฮ็ดเพื่อที่เจ้าของจะได้มีที่ไป ค่ะ ส่วนตัวแล้วน้องคนนี้เพิ่นมีงานเฮ็ดแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ เพิ่นได้เฮ็ดงานอยู่ที่เนี่ยเพิ่นมาเกิดอุบัติเหตุอยู่หม้องเฮ็ดงาน หัวเข่าแกอ่าได้รับการบาดเจ็บอักเสบบ่สามารถเฮ็ดงานไปได้อีกค่ะ ก็เลยได้พักงานก็เลยได้อาศัยอยู่ในบ้านชายคาเดียวกันกับสามีนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนี่ยายลินก็อยากจะบอกสาวๆนะคะ ในกรณีที่เราจดทะเบียนสมรสมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั้น เรามีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านสามีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าบ่ว่าสามีสิขับไล่ไสส่งเฮาไปไสเฮาก็มีสิทธิ์ที่สิอยู่นั่นนะคะ อันนี้จำไว้ให้ดีเด้อซึ่งน้องคนนี้เราก็ต้องหวานอมขมกลืนอยู่ในบ้านหลังนั้น จนเอ่อสามีนี่หาเรื่องที่สิแกล้งเราหาเรื่องที่สิสิเฮ็ดให้เราถูกตำรวจจับนะคะ ซึ่งพักหลังๆมานี่เอ่อตั้งแต่เราฟังคลิปยายลินแล้วก็นำข้อมูลต่างๆ ไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันของเราก็เฮ็ดให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าคนสองคนนี่ผู้หนึ่งเขาบ่ฮักเฮาแล้วนี่ เขาหาทางแกล้งเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง อีกจังเฮานี่ด้วยความซื่อตรง เออเฮาบ่มีหม่องไปเฮาสิไปไสเออยามเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮาก็ต้องใช้ในครัวในเรือนเป็นเรื่องปกติทั่วไปของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะมื้อหนึ่งนางก็อ่าทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานอ่าสับบักแตงบักหุ่งของเราอยู่ในครัว ผัวเรานี่ย่างเข้าไปในครัวอ่าไปก่อกวนเราแล้วก็พยายามถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายเอาส่วนที่เราจับมีดนะคะ จับมีดอ่าเฮ็ดแนวกินอยู่นั่นแล้วก็ส่งไปให้หมู่พวกของเพิ่นแล้วก็บอกนางว่ากูได้หลักฐานแล้วมึงมีมีดในมือมึงมีมีดเพื่อที่จะทำลายกู เออ อันนี้คือสิ่งที่ฝรั่งเฒ่า บอกเมียในครัวเมียก็บอกว่าสิเป็นบ้าติฉันสิไปทำลายเธอใดจังใด เธอก็เห็นว่าฉันกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ เออ แต่ด้วยสาวคนนี้เราบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออีหยังเด้พี่น้องเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ มีแต่ฝรั่งเฒ่าผัวเรานี่ล่ะที่คอยหาเรื่องคอยถ่ายวิดีโอนู่นนี่นั่น อยู่ตลอดเวลาเพื่อสร้างหลักฐานที่จะกำจัดเมียไทยออกจากบ้านนะคะค่ะ เป็นตาเวทนาชีวิตของเราพี่น้องเอ้ยค่ะ เออ ทีเนี้ยนางเลยถามยายลินว่า ในกรณีนี้หนูสิเฮ็ดจังใดเออ ถ้าเกิดตำรวจมาก็เว้าไปตามความเป็นจริง อีกคนมีมีวิดีโออีกคนไม่มีอ้าวอันผู้เมียไทยนี่กับผู้น้อยๆเออสิเฮ็ดจังใดได้เออเราเราก็มีเรื่องเล่ากัน ได้แจ้งความได้มี record เรียบร้อยแล้วนะคะ ในอดีตของเรานะอันนี้คือเหตุการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น ผัวนี่ค่อนข้างจะโรคจิตวิปริตวิปลาสนะคะผัวเรานี่เล่าว่าเออแต่เป็นหยังเรายังต้องทนอยู่ในบ้านหลังนั้นเราบ่มีเงินที่สิไปทางใด เราจำเป็นต้องอยู่เพราะเราถือว่าเรามีความถูกต้องที่สิอยู่ค่ะพี่น้องคะเราก็เลยจำเป็นต้องทนอยู่จังซั่นค่ะ อันสามมื้อดีสี่มื้อป่วงผัวก็ได้แต่ที่แน่ๆ เพิ่นหาทางที่สิกำจัดเมียไทยผู้นี้ให้เราบ่มีวีซ่าอยู่ต่อขณะนี้วีซ่าเรายังบ่เบิดพี่น้องอีกอีกบ่กี่เดือนวีซ่าเราก็สิเบิดซึ่งผัวของเรานี่ข่มขู่เราว่ากูสิเฮ็ดให้มึงกระเด็นออกจากประเทศนี้แล้วบ่สามารถหวนกลับคืนมาอีกต่อให้มึงอยากได้ยากูก็บ่ให้หยังมึงจักอย่าง นี่คือสิ่งที่นางถูกสามีข่มขู่นะคะ ค่ะพี่น้องก็สิสงสัยว่าเอ้าแล้วสิไปจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะค่ะหลังจากที่น้องเขาได้โทรมาปรับทุกข์แล้วก็ อ่าขอคำแนะนำดีๆขอกำลังใจซึ่งยายลินก็ได้แนะนำไปกะบ่รู้ว่าสิแนะนำถูกหรือผิดนะคะหลังจากพี่ๆเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ฟังจนจบคลิป พี่ๆเพื่อนๆมีแนวทางใดที่ดีกว่าที่ยายลินรู้กลับมาลงในคอมเมนต์ให้น้องเขาได้อ่านหรือว่าเมียฝรั่งหลายๆท่านได้อ่านเพื่อนำไปปรับใส่ในชีวิตอของเพิ่นเวลาเพิ่นเจอปัญหานะคะ น้องเพิ่นถามว่า หนูสิเฮ็ดจั่งใดหนูสิไปจั่งใดดีหนูหนูอยากได้กำลังใจหนูต้องการความมั่นใจแม่ลินช่วยหนูแหน่เอออันนี้น้องเพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้ยายลินก็เลยบอกว่านับแต่นี้ไป หยุดต่อล้อต่อเถียงกับผัวบ่ว่าสิกรณีใดๆก็แล้วแต่ถ้าเราใช้เวลาอยู่ในครัว ถ้าผัวเข้าไปก่อกวนเฮาก็ย่างหนีซะขึ้นห้องนอนเฮาหรือว่าออกไปอยู่หลังบ้าน พยายามหลบหลีกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และตอนนี้ตอนนี้นะคะ น้องได้เข้าขอความช่วยเหลือจาก Citizen Advice เรียบร้อยแล้วตามที่ยายลินเคยแนะนำไว้ น้องคนนี้เราติดตามยายลินมาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เราเริ่ม มีกลิ่นบ่ดีกับผัวเราแล้วนะคะซึ่งก็บ่คิดว่าสิมาแย่ได้ขนาดนี้ซึ่งปีนี้เราก็ยอมที่สิก้าวออกจาก อ่า red flag ออกจากโซนที่มันบ่ปลอดภัยกับเราซึ่งยายลินก็บอกว่าบ่ว่าสิ อ่าสามีเว้าอีหยังก็แล้วแต่ทำลายแนวใดก็แล้วแต่ให้จดไว้แล้วนำหลักฐานทั้งหมดนี่ บ่ว่าสิเป็นอีหยังก็ตาม ค่ะอ่าแม้กระทั่งการพูดคุยที่ สามีนำคนอื่นเข้ามาคุกคามเฮาหรือว่ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของเฮานี่ โดยพยายามกดดันเฮาเฮ็ดให้เฮารู้สึกกลัวนี่เพื่อที่จะกดดันเฮาออกจากบ้านให้ได้นี่ อันนี้คือผิดนี่นำเรื่องเหล่านี้ไปบอก Citizen Advice ให้หมด ในเมื่อเรางานก็ไม่มีทำเงินก็ไม่มีเราเป็นผู้ถูกกระทำ Citizen Advice เพิ่นสิซอย ซึ่ง โตน้องคนนี้เองเราก็บอกว่าเราได้เฮ็ดตามที่ยายลินได้แนะนำไป ซึ่งได้รับความเมตตาจาก Citizen Advice อ่ามาหลายๆเรื่อง พี่น้องจ้ายายลินอยากสิบอกว่า ณตอนนี้ชีวิตของเรา เป็นลูกผีลูกคนนะคะบ่รู้ว่าอ่าทาง Citizen สิซอยไปได้จังใด ซึ่งโตนางเองยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่นะคะพี่น้องคะ ดังนั้นแล้ว ความปลอดภัยขึ้นอยู่กับเฮานะคะ ถ้าอีหยังหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงณตอนนี้ จนกว่าเราจะได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกต้องถูกทิศทางจากทางรัฐนะคะ ทาง Citizen Advice ทาง จี พี ทางนี้ก็พยายามที่สิซอยเหลือ อ่าน้องคนนี้ใน ขอโทษค่ะ ในทุกๆด้านที่อ่ากลไกของเพิ่นสิเป็นไปนะคะ อันนี้ยายลินบอกข่าวถึงสาวๆสายฝอหลายท่านที่ฟังอยู่นะคะ ถ้าคุณไม่กล้าก้าวก็ไม่มีใครกล้าช่วยเหลือคุณนะคะยายลินทำได้แค่ให้กำลังใจแล้วก็แนะแนวทางในส่วนที่ควรจะเป็นไปแล้วก็ถูกต้องเท่านั้น คนที่สินำพาชีวิตเจ้าออกจากขุมนรกนั้นๆได้คือโตของเจ้าเองนะคะ พี่น้องคะฟังเคสนี้ไว้เป็นวิทยาทานเด้อค่ะเด้อน้องเขาบอกว่าหนูสิมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ ให้ยายลินนำออกไปบอกสายฝอเมียฝรั่งถึงแง่มุมการเอาตัวรอดอยู่นี่แล้วก็ช่วงวิกฤตที่ต้องสู่ชีวิตในขุมนรกในหลังคาเดียวกัน ภายใต้หลังคาเดียวกันกับสามีของนางนะคะ ปัจจุบันนี้นางก็ยังอยู่บ้านหลังนั้น ซึ่งสามีของนางไม่สามารถที่จะมาข่มขู่ทำร้ายใด ๆ นางได้อีกขันบ่จังสันผู้ชายคนนี้สิได้ติดคุกนะคะพี่น้องคะค่ะ ดังนั้นแล้วความกดดันต่างๆ มันย่อมมีแน่นอนกับลูกผู้หญิงไทยหลายๆ คนที่มาเจอสถานการณ์จังซี่เราหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่สามีนำเพื่อนพ้องหรือคนอื่นมาคุกคามเราอันนี้ก็ผิดบอก Citizen Advice ให้หมดเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีในกรณีนี้เขาทำไม่ถูกต้องนะคะค่ะมันผิดค่ะผิดผิดทั้งจรรยาบรรณผิดทั้งบ่มีมนุษยธรรมความเมตตาใดๆทั้งสิ้นนี่คือผิดเต็มร้อยนะคะค่ะ เขาบ่มีสิทธิ์ที่สิมาเฮ็ดจังซั่นคลิปนี้ยายลินมาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมาฟังตอนต่อไปหลังจากที่น้องเขาดีขึ้นแล้วมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะพ้อกันใหม่ค่ะ